ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2568 ขึ้น 12 ค่ำ เดือน 5 ปีมะเส็ง ตรงกับวันกองทัพอากาศ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้จะเกิดการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานที่ยากแก่การประนีประนอม มีความผกผันไปในทางที่ไม่ดีในการทำงาน ซึ่งคุณจำเป็นต้องแก้ไขโดยด่วน และใช้เหตุผลให้มาก อย่าใช้แต่อารมณ์ การเงิน การร่วมมือในเรื่องการเงิน จะนำพาคุณสู่โอกาสใหม่ๆ วันนี้คุณอาจได้พบกับพันธมิตรที่มีวิสัยทัศน์ร่วมกัน การวางแผน และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเปิดเผย จะช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการลงทุนอย่างคุ้มค่าส่งผลให้ฐานะทางการเงินของคุณเติบโตอย่างต่อเนื่อง และมีความยั่งยืน ความรักและครอบครัว ผู้ใหญ่เพศชายในครอบครัวจะให้โชคแก่คุณในวันนี้ อาจไม่ใช่โชคเป็นเงินทองสิ่งของ แต่คือความรัก ความอบอุ่น และความช่วยเหลือในด้านต่างๆ คนโสด มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนสูงอายุกว่า มีบุคลิกที่สง่างามและมีอำนาจ หรืออาจเป็นคนต่างชาติ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความสดใสร่าเริง สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความขยันขันแข็ง ความกระตือรือร้น และกำลังใจเข้มแข็ง เวลามงคล 21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้อย่าเอ่ยเฉยหวานเย็นมากนัก มักจะไม่ทันคู่แข่ง หรือไม่ทันใจนายจ้างได้ งานที่เกี่ยวกับการใช้ความคิดไตร่ตรอง ตรรกะ และงานที่ต้องใช้ความรอบคอบสูง จะโดดเด่น และได้รับความไว้วางใจมากยิ่งขึ้น การเงิน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ลงทุนอะไรใหม่ๆ การใช้เงินต่อเงิน มีรายได้จากงานใหม่หรืออาจได้รับโชคจากบริวารอายุน้อย การใช้จ่ายเงินต้องรอบคอบ และหากต้องใช้เงินจำนวนมาก ควรปรึกษาผู้มีประสบการณ์ก่อนการตัดสินใจ ความรักและครอบครัว ความรักมีความสุขหวานชื่นดี ครอบครัวจะได้มีกิจกรรมร่วมกัน ที่ช่วยสานความรักความสัมพันธ์ ส่วนคนโสด มีเสน่ห์ดีมาก หากคุณปรับปรุงการแต่งกาย ยิ้มแย้มแจ่มใส จะยิ่งเป็นที่ดึงดูดวันนี้อาจมีคนที่เป็นม่ายเข้ามาสนใจ สีมงคล สีเขียว เสริมความโดดเด่นกล้าหาญ อำนาจอิทธิพล ผู้คนเกรงขาม ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพดี จิตใจเข้มแข็งร่าเริง เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณจะมีงานจากต่างแดน ได้ไปทำงานไกลบ้าน จะมีความก้าวหน้า และเป็นงานที่คุณสนใจ มีเกณฑ์ได้เริ่มงานใหม่แบบมีหุ้นส่วน ซึ่งจะเป็นไปได้ด้วยดี การเงิน คุณเหนื่อยใจกับหนี้สินที่มีอยู่ ต้องคอยหลบหน้าเจ้าหนี้ เพราะยังไม่สามารถหมุนเงินมาจ่ายได้ทัน คุณรู้สึกน้อยใจในโชควาสนา อยากจะถูกรางวัล หรือมีคนคอยช่วยเหลือทางการเงินบ้าง แต่ก็เหมือนหัวเดียวกระเทียมลีบ อย่าเพิ่งวิตกจนเกินไป การเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นในไม่ช้า ความรักและครอบครัว ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ หรือความเจ็บป่วย ที่ถึงขั้นต้องผ่าตัดได้ วันนี้อาจได้รับข่าวไม่สู้ดีในครอบครัว หรือได้ร่วมงานสีดำ ความรักยังไม่ราบรื่น หากทะเลาะกันอยู่ ก็อาจถึงขั้นเลิกรากันได้ สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมการหมุนเงินคล่องมือ มีโชคลาภมรดก กำไรจากการค้าขาย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมเสน่ห์ ความประทับใจ ความเมตตาต่อผู้พบเห็น เวลามงคล 21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้คุณจะคิดมากกับงาน ละเอียดถี่ถ้วน ต้องการให้งานสมบูรณ์แบบดังใจหวัง งานที่เกี่ยวกับศิลปะที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน หรือของสวยงาม งานประชาสัมพันธ์ งานในหน้า จะก้าวหน้าและได้รับการยอมรับเป็นอย่างดี การเงิน วันนี้ชอบเอาเงินไปเสี่ยงโชค หรือลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูง บางคนใช้เงินฟุ่มเฟือยตามใจ ระวังจะเงินขาดมือได้ คุณยังหาเงินได้เก่ง ด้วยเล่ห์เหลี่ยมและไม่ยอมคนของคุณ บางครั้งจะเหมือนเอาเปรียบคนอื่นจนเกินไป เอาตัวเองเป็นใหญ่ ระวังจะเสียเงินเพราะเหตุนี้ได้ ความรักและครอบครัว คนโสดอาจต้องเผชิญกับการแข่งขัน เพื่อแสวงหาความสนใจจากคนรอบข้าง ขณะที่คนมีคู่อาจพบกับความขัดแย้งเล็กน้อย จากการแสดงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่หากคุณทั้งสองสามารถหาจุดร่วม และแก้ไขด้วยความเข้าใจ ความขัดแย้งจะกลายเป็นแรงผลักดัน ในการพัฒนาความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งและมั่นคง สีมงคล สีเขียว เสริมความสามัคคี ไมตรีจิต ความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมเสน่ห์ ความรัก ไมตรีจิตจากผู้คน เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน ไม่ควรเริ่มงานใหม่ใดๆในวันนี้ การตกลงทำสัญญา หรือเอกสาร จะเกิดความผิดพลาดได้ง่าย อย่าเชื่อคนง่าย ให้พิจารณาให้รอบคอบ เพราะคุณมีเกณฑ์พบกับคนไม่ดีเข้ามาหลอกลวง ยิ่งใครที่กำลังจะไปทำงานต่างประเทศ ให้ระวังให้มาก อาจถูกลอยแพได้ การเงิน ระวังจะเกิดการทะเลาะบาดหมางกันในเรื่องเงิน หรือผลประโยชน์ที่ไม่ยุติธรรม หากมีเจ้าหนี้ จะถูกทวงถามทีๆจนทำให้คุณต้องอับอาย ระวังอย่าให้ใครยืมเงิน เพราะมีเกณฑ์ถูกโกง ถูกหลอก หรือต้องเสียเงินเพราะความประมาทได้ งดการเสี่ยงโชคทุกชนิด ความรักและครอบครัว คนโสด ละเอียดถี่ถ้วนในการเลือกใครเข้ามาในชีวิต แต่คุณเองเป็นคนมีเสน่ห์ จึงทำให้มีคนมาสนใจเยอะ คนมีครอบครัวแล้ว จะได้รับความสุขจากความสำเร็จของลูกหลาน หรือคนในครอบครัว สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมลาภลอย การเงินราบรื่น ทรัพย์สินเพิ่มพูน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความสงบสุขทางใจ สุขภาพแข็งแรง เวลามงคล 3 นาฬิกา ถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในด้านการงาน พัฒนาต่อยอดให้ดีขึ้นกว่าเดิม ทำให้คุณได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ เปิดวิสัยทัศน์ให้กว้างไกลขึ้น วันนี้เหมาะกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเดินทางเพื่อประสบการณ์ดีๆ ที่จะนำมาปรับใช้กับชีวิตและงานของคุณได้ การเงิน วันนี้จะทำเงินได้มาก การเงินคล่องมือ มีเกณฑ์ใช้เงินในการลงทุน หรือการตัดปัญหายุ่งยากบางอย่าง วินัยทางการเงินที่ดี จะทำให้คุณมีเงินเก็บ ธุรกิจส่วนตัว เป็นนายตัวเอง จะทำเงินได้มากกว่างานรับจ้าง ความรักและครอบครัว ระวังความต้องการในใจของตนเองให้ดี เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะแพ้ใจตัวเอง ทำในสิ่งที่ผิดทำนองคลองทำได้ง่าย ระวังการถูกยั่วยวนจากคนที่ไม่จริงใจ ที่จะใช้เสน่ห์หลอกล่อเพื่อหวังประโยชน์จากคุณ สาวๆต้องระวังการเข้าไปในที่เปลี่ยว อาจถูกคุกคามทางเพศได้ สีมงคล สีเขียว เสริมความรักมั่นคง และความช่วยเหลือดูแล ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ เวลามงคล 1:30 น.ถึง 3 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน การงานโดดเด่น มีเกณฑ์ได้ขยายกิจการงานออกไป หากทำธุรกิจส่วนตัว ก็จะได้เปิดสาขา อาจเปิดไกลถึงต่างประเทศ เป็นวันที่ดีในการเริ่มต้นงานใหม่ๆ ถึงจะเป็นงานที่คุณไม่ได้คุ้นชิน แต่ก็จะสามารถทำออกมาได้ดี และประสบความสำเร็จ ได้ทำธุรกิจหลายอย่างในเวลาเดียวกัน การเงิน คุณใช้เงินจำนวนหนึ่ง ไปกับการทำกิจกรรมทางศาสนา อาจจะเป็นการบริจาคบำรุงวัด หรือช่วยในงานสาธารณกุศล ระวังว่าวันนี้คุณจะใจดีมากจนเกินไป หากใครมาหยิบยืมเงิน ก็จะให้เขาไปหมด จนตัวเองต้องมาเดือดร้อนภายหลังได้ งานที่เกี่ยวกับความเชื่อ สังฆภัณฑ์ จะทำเงินได้มากในวันนี้ ความรักและครอบครัว ความรักทรงๆ มีความสุขตามอัตภาพ คู่รัก ครอบครัว อยู่กันด้วยความเท่าเทียม ใช้เหตุใช้ผลในการร่วมชีวิต ส่วนคนโสด ก็มักจะคิดมากในการเลือกคนคบหา แต่ก็ดีกว่าคบคนแบบไม่คิด วันนี้จึงอาจต้องอยู่แบบโสดๆไปก่อน สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น เสริมความเคารพนับถือ โชคลาภ และความเป็นมงคลในชีวิต ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความรัก ความเมตตา ปัญหาความรักและความสัมพันธ์คลี่คลาย เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน ให้ระมัดระวังจะเสียการเสียงาน จากเรื่องชู้สาวในที่ทำงาน ขอให้รักษาระยะห่าง ทางด้านสัมพันธภาพกับคนต่างเพศที่เป็นผู้ร่วมงาน หรือแม้แต่คู่ค้า เพราะปัญหายุ่งยากจะตามมา ทำให้งานที่ทำอยู่เกิดความเสียหายได้ การเงิน คุณมีความกระตือรือร้นสูง ทำให้ไม่เลือกงาน จึงทำเงินได้มาก และมีช่องทางการเงินเพิ่มขึ้น งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ การเดินทางไกล งานค้าขายของชิ้นใหญ่ และงานที่มีการแข่งขันสูง จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษ ความรักและครอบครัว คู่รัก ครอบครัว จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข บางคู่จะมีโชคจากคนรักหรือคนในครอบครัว อาจมีการร่วมกันซื้อหรือขายอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ที่จะได้รับความสนใจจากคนที่มีฐานะดี จากการติดต่อเจรจาในเรื่องการงาน สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือ และประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี เวลามงคล 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาที